ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการนำเสนอนะครับทุกคนคาดการณ์และยืนยันนักเตะแพ็คใหม่นะครับทุกคนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลังการอัปเดตสำหรับวันพฤหัสนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่ามีแพ็คไหนนะครับทุกคนที่ยังอยู่กับเรากันบ้างนะครับมีแพ็คไหนที่หมดอายุกันบ้างและก็มีแพ็คไหนนะครับที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เลยทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับทุกคนเป็นการยืนยันและคาดการณ์นะครับนักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับทุกคนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนะครับก็มาไล่เรียงกันไปทีละแพ็คเลยแล้วกันนะครับเริ่มกันที่แพ็คแรกนะครับทุกคนเป็นแพ็คของ Epic นะครับก็คือเป็นแพ็คที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับอยู่กับเรายาวๆจนถึงวันจันทร์หน้าเลยนะครับก็คือนำทัพโดยอันเดรส อิเนียสตาครับทุกคนมีพาเวลเนตเวดนะครับผมแล้วก็ราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์นะครับ อันนี้คืออยู่กับเราจนถึงวันจันทร์หน้าเลยนะครับต่อมาก็คือแพ็คของ Showtime นะครับอันนี้ก็คือหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับมีเดแคนไรท์นะครับราฟาเอลเลอาแล้วก็แดนเบิร์นนะครับอันนี้คือหมดอายุแล้วในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับ ต่อมาแพ็คที่สามนะครับเป็นแพ็คที่หมดอายุเช่นเดียวกันนะครับทุกคนคือแพ็คของ Showtime J League เอ็ม วี พี นะครับอันนี้ก็หมดอายุไปพร้อมกับ Showtime เมื่อกี้เลยนะครับ มาดูกันต่อแพ็คที่สี่ครับทุกคนสำหรับแพ็คที่สี่นะครับเป็น Showtime ของ Brazilian League นะครับก็หมดอายุไปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับ ต่อมาแพ็คที่ห้านะครับทุกคนอันนี้นะครับยังไม่หมดอายุนะครับเป็นแพ็คของ Showtime เอ เอฟ ซี อาเซียนนะครับทุกคนอยู่กับเราอีกหนึ่งสัปดาห์เลยด้วยกันนะครับ เช่นเดียวกันกับแพ็คของสิงห์อ่าไม่ใช่สิงคโปร์ทุกคนเป็นอินโดนีเซียนะครับเป็น Showtime อินโดนีเซียทุกคนอยู่กับเราอีกหนึ่งสัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับ และก็ Showtime แพ็คสุดท้ายก็คือเป็นแพ็คของผู้รักษาประตูนะครับเป็นการแจกฟรีนั่นเองครับทุกคนก็คือเหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ให้เราได้ทำ quest เพื่อรับของฟรีนั่นเองนะครับ ส่วนตำนานใหม่ๆนะครับทุกคนอย่างที่ทราบมาดีนะครับว่าในฐานข้อมูลนะครับมีตำนานอีกเพียบเลยนะครับที่รอเสิร์ฟพวกเราอยู่นะครับก็ต้องรอดูการยืนยันจากตัวเกมอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเป็นคิวของตำนานตัวไหนนะครับที่จะหยิบยกเข้ามาให้เราได้ตามล่ากันนะครับก็รอตำนานคนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับบอกเลยว่ามีโอกาสนะครับทุกคนเป็น Showtime ของปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าเพิ่งได้ แชมป์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมานะครับทุกคนก็ต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะมีเข้ามาหรือเปล่านะครับสำหรับ Showtime ของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ต่อมาคือทางฝั่งของ Club Selection นะครับนี้ก็คืออยู่กับเราจนถึงวันจันทร์หน้าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับแพ็คของ Club Selection ของ Manchester City นะครับอันนี้คืออยู่กับเราจนถึงวันจันทร์หน้านะครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของ Player of the Week นะครับอันนี้คือหมดอายุไปในส่วนของวันพฤหัสนี้เลยนะครับสำหรับแพ็คล่าสุดนะครับก็มีสกอตแม็กโทมิเนียนะครับผมรีไวโควิลนะครับผมแล้วก็เป็นทางฝั่งของวัตสันนะครับผมอันนี้ก็คือหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับ ส่วนแพ็คใหม่นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นทางฝั่งของอ่าแพ็คยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคนหรือว่าการ์ดม่วงนั่นเองนะครับและถ้าไม่ใช่การ์ดม่วงนะครับผมก็แน่นอนเลยครับว่าน่าจะเป็นการวนแพ็คเก่ากลับมาให้เปิดนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวทำการลงรายละเอียดเจาะลึกแบบละเอียดให้อีกทีในส่วนของคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week นะครับ และก็แพ็คอื่นๆนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับว่าจะเป็นแพ็คของ League Selection ต่างๆนะครับก็เหลือเวลาประมาณ สอง สัปดาห์ด้วยกันครับทุกคนแล้วก็นักเตะแจกฟรีนะครับอันนี้ทุกคนเป็นไฮไลท์แจกฟรีของทีมชาตินะครับผมแล้วก็นักเตะที่มีมาแลกฟรีโดยเทมดาวหรือเทมของ Non-Binding Contract นะครับก็เหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับแพ็คนักเตะนะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับนี่คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับแล้วก็อีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.